สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแว่นสอนหน้า สามสิบสี่ถึงสามสิบหก นะคะ วิธีการก็คือ การหารเศษส่วนด้วยจำนวนเต็ม การหารเศษส่วนด้วยจำนวนเต็มเหมือนกันเลยกับจำนวนเต็มหารด้วยเศษส่วนนะคะ เหมือนกันเนาะ เอามาเริ่มนะคะ วิธีทำ เศษห้าส่วนเก้าหารด้วยสี่ในที่นี้คือเศษสี่ส่วนหนึ่งนะคะ เศษสี่ส่วนหนึ่งเทอมหน้าห้ามยุ่ง เครื่องหมายจากหารเป็นคูณ เศษสี่ส่วนหนึ่งเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่เนาะ เสร็จแล้วพิจารณา ตัดกันได้ไหม ตัดกันได้หรือเปล่า ถ้าตัดไม่ได้เอาเศษคูณเศษและส่วนคูณส่วน ก็จะได้เศษห้าส่วนสามสิบหก ถามว่าเศษห้าส่วนสามสิบหกมีอะไรมาหารมันได้อีกไหมมี หรือทำเป็นอะไรได้อีกไหม ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม ทำเป็นจำนวนค่าได้ไหมถ้าไม่ได้นั่นคือคำตอบค่ะ เศษห้าส่วนสามสิบหก เหมือนเดิมเนาะ อ่ะ ต่อไป ข้อสอง วิธีทำ เศษสี่ส่วนสามหารด้วยห้าในที่นี้คือเศษห้าส่วนหนึ่ง เศษสี่ส่วนสามเปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็ส่วนกลับของเศษห้าส่วนหนึ่งคือเศษหนึ่งส่วนห้าพิจารณาเหมือนเดิม ปึ๊บ ได้ไหม ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็เป็นเศษสี่ส่วนสิบห้า ได้ไหม ไม่ได้ก็คือตอบแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยเนาะ ตอบเศษสี่ส่วนสิบห้า อ่ะ ต่อไปข้อสาม วิธีทำเศษเจ็ดส่วนห้าหารด้วยเจ็ดในที่นี้คือเศษเจ็ดส่วนหนึ่ง เศษเจ็ดส่วนห้าเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับส่วนกลับนะคะ ของเศษเจ็ดส่วนหนึ่งคือเศษหนึ่งส่วนเจ็ด โอโอ เห็นอะไรไหมเอ่ย เห็นนะคะ นี่ ตัดได้ไหม ตัดได้นะคะ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด ก็จะได้เศษหนึ่งส่วนห้าคูณกับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งก็จะได้เศษหนึ่งส่วนห้า ตอบ เศษหนึ่งส่วนห้า วิธีทำ ข้อสี่แล้วค่ะ เศษห้าสิบห้าส่วนยี่สิบสอง หารด้วยเศษสิบเอ็ดส่วนหนึ่ง เศษห้าสิบห้าส่วนยี่สิบสอง คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบเอ็ด ตัดได้ไหมคะ ได้ เอาแม่สิบเอ็ดตัดเนาะ สิบเอ็ดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดห้า เขียนใหม่ค่ะ เศษห้าส่วนยี่สิบสอง คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง มันก็คือเศษห้าส่วนยี่สิบสอง ตอบแล้ว ง่ายไหม ง่ายมากเนาะ อ่า นี่เสร็จแล้วค่ะ หน้านี้เสร็จแล้ว คราวนี้หน้าต่อไปครูทำข้อห้ากับข้อเจ็ดการบ้านคือข้อหกกับข้อแปดนะคะ เหมือนกันเนาะ วิธีทำ เศษสี่สิบเก้าส่วนสิบสี่หารด้วยเศษสิบสี่ส่วนหนึ่ง เศษสี่สิบเก้าส่วนสิบสี่คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบสี่ตัดได้ไหม ตัดได้ลูก เอาแม่เจ็ดไง นี่ไง อันนี้แม่เจ็ดลูก เนาะ อ่า เจ็ดอะไรได้สิบสี่ เจ็ดสอง เจ็ดอะไรได้สี่สิบเก้า เจ็ดเจ็ดนะคะ เขียนใหม่ลูกเป็นเศษเจ็ดส่วนสิบสี่คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง ตัดได้อีกไหม ตัดได้ นี่ ชุบนะคะ เจ็ดหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดสอง สิบสี่ เขียนใหม่ เศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสองได้เศษหนึ่งส่วนสี่ ตอบแล้วค่ะ ตอบ เศษหนึ่งส่วนสี่ ต่อไป วิธีทำ ข้อเจ็ดลูก เศษสิบแปดส่วนสี่สิบสอง หารด้วยเศษเก้าส่วนหนึ่ง เขียนใหม่เป็นเศษสิบแปดส่วนสี่สิบสองคูณด้วยเศษหนึ่งส่วนเก้า ตัดได้ไหมคะ ตัดได้นี่ไงเนาะ เก้าหนึ่งเป็นเก้า เก้าสอง สิบแปด เขียนใหม่ลูกกลายเป็นเศษสองส่วนสี่สิบสองคูณกับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งตัดได้อีกไหมคะ ตัดได้ค่ะลูก นี่ไงนะ แม่สองค่ะ แม่สอง สองหนึ่งเป็นสอง สองอะไรคะ สองอะไรได้สี่ สองหนึ่ง สองอะไรได้สอง สองอะไรได้สี่ สองสอง สองอะไรได้สอง สองหนึ่งเนาะ ก็จะตอบแล้ว เศษหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดคูณเศษหนึ่งส่วนหนึ่งได้คำตอบเศษหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดตอบแล้วจ้า นี่ตอบแล้วเศษหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดการบ้านกี่ข้อ สองข้อนะจ๊ะ คือข้อหกกับข้อแปด อ่ะ ผ่านต่อไป นี่ อันนี้การหารเศษส่วนด้วยเศษส่วนยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ครูทำข้อหนึ่งกับข้อสามให้ดูการบ้านข้อสองกับข้อสี่นะคะ วิธีทำ เศษสามส่วนห้าหารด้วยเศษห้าส่วนสาม เขียนใหม่เศษสามส่วนห้าคูณด้วยเศษสามส่วนห้า เมื่อตัดไม่ได้ก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ เศษเก้าส่วนยี่สิบห้าตัดได้ไหม ไม่ได้ตอบแล้วค่ะ เศษเก้าส่วนยี่สิบห้า ชึบ ต่อไป ข้อสาม วิธีทำ เศษเก้าส่วนห้า หารเศษเจ็ดส่วนสี่ เศษเก้าส่วนห้าคูณเศษสี่ส่วนเจ็ด ตัดได้ไหม ไม่น่าได้เนาะ เก้าสี่ สามสิบหก เจ็ดห้า สามสิบห้า ถ้าเห็นแบบนี้เศษมากกว่าส่วนต้องทำเป็นจำนวนคะ หารมา สามสิบหก หารด้วยสามสิบห้า สามสิบห้าอะไรได้ สามสิบหก สามสิบห้า หนึ่ง เป็นสามสิบห้า เหลือเศษหนึ่ง ได้จำนวนเต็มหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสามสิบห้า ตอบค่ะ จำนวนเต็มหนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสามสิบห้า อ่า การบ้านข้อ ข้อสองกับข้อสี่นะคะ โอเค วันนี้เจอกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ